Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ที่รัฐสภา นายสุทินคลังแสง สส.มหาสารคาม พรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน หรือวิปฝ่ายค้าน และนายสมคิดเชื้อคง สส.อุบลราชธานี พรรคเพื่อไทย ในฐานะรองประธานวิปฝ่ายค้านกล่าวกรณีที่ประชุมร่วมรัฐสภาไม่ผ่านร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้ง 4 ฉบับ นายสุทินกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยและพรรคฝ่ายค้านพยายามแก้ไขรัฐธรรมนูญตามนโยบายที่หาเสียงไว้กับประชาชนและมุ่งมั่นสร้างระบอบประชาธิปไตยให้สมบูรณ์โดยพรรคเพื่อไทยได้เสนอทั้งหมด 3 ร่างทั้งนี้พบว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้แก้ยากจริงๆตามที่คนเขียนวางกับดักไว้ว่าให้แก้ยากที่สุดจนไม่อาจแก้ได้ส่วนกลไกสำคัญที่เขาวางเอาไว้คือต้องใช้เสียงสวถึง 84 เสียงจึงจะแก้ไขรัฐธรรมนูญได้รวมทั้งยังมีหน้าที่ปกป้องรัฐธรรมนูญฉบับนี้และปกป้องเจตนารมณ์ของผู้ร่างชัดเจนการแสดงออกของสวเมื่อวันที่ 7 กันยายนคือการปกป้องรัฐธรรมนูญฉบับนี้อย่างไรก็จะไม่ให้ผ่านไม่ให้แก้โดย 4 ร่างดังกล่าวมี 2 ร่างเป็นเรื่องการเมืองแต่ 2 ร่างที่เหลือเกี่ยวข้องกับประชาชนโดยตรงเราคาดหวังว่า 2 ร่างที่เหลือจะผ่านเพราะไม่เกี่ยวกับอำนาจใครแต่น่าผิดหวังที่ร่างทั้ง2ฉบับตกไปนายสุทินกล่าวอีกว่าสวชี้ขาดตัดสินโดยเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งหลายท่านพูดชัดว่าไม่ลงมติเห็นชอบเพราะสสไปพูดกระทบกระทั่งไม่ให้เกียรติโดยไม่เอาเหตุผลประโยชน์ประเทศชาติเป็นที่ตั้งสุดท้ายก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเราต้องทำงานให้หนักมากขึ้นเราจะไม่หยุดเพราะการเลือกตั้งครั้งต่อไปจะเอาเรื่องนี้ประกาศเป็นนโยบายเพื่อเอามาแก้ไขต่อเพราะแม้อำนาจสวจะหมดไปตามเวลาที่เหลืออยู่ 2 ปีแต่ก็ไม่ควรปล่อยเอาไว้เมื่อถามว่าการปิดสวิตช์สวไม่ได้ทำให้ได้บทเรียนอะไรบ้างนายสุทินกล่าวว่านี่คือความหมายของการสืบทอดอำนาจและเป็นนกลไกการสืบทอดอำนาจที่ได้ผลที่สุดการที่ชอบอ้างว่าอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านซึ่งหลายคนเข้าใจว่าจะอยู่เพื่อเปลี่ยนผ่านการปฏิรูปประเทศแต่วันนี้ไม่มีการปฏิรูปอะไรแล้วเป็นเพียงการเปลี่ยนผ่านจากประยุทธ์ 1 ไปประยุทธ์ 2 และไปประยุทธ์ 3นายสุทินกล่าวว่าดังนั้นสวทำหน้าที่แค่เปลี่ยนผ่านรัฐบาลประยุทธ์เท่านั้นไม่ได้มีการปฏิรูปและไม่มีความจำเป็นต้องอยู่แล้วหากจำเป็นต้องมีการปฏิรูปจริงเราก็ไม่ว่าแต่นี่ไม่มีประโยชน์และยังสืบทอดอำนาจนอกจากไม่ฟังประชาชนแล้วยังมีการท้าทายด้วยหากฟังคำอภิปรายของสวที่บอกอย่างไม่อายว่าไม่รับร่างแก้ไขมาตรา 272 และบอกว่าพวกเราไปล่วงล้ำล่วงเกินเหตุผลแบบนี้ยังยกมาอ้างเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งและเป็นเรื่องไม่สมควรมันคือการท้าทายประชาชน เมื่อถามกรณีนายวันชัยสอนสิริสวระบุว่าถ้าสสรวมเสียงกันเองได้สวก็ไม่มีความหมายในการโหวตเลือกนายกนายสุทินกล่าวว่าคุณก็รู้ว่าธรรมชาติการเมืองถึงอย่างไรก็รวมเสียงกันได้ไม่มากถึงขนาดนั้นการรวมเสียงโดยธรรมชาติสามารถรวมเสียงได้เกินครึ่งสภาแน่นอนแต่จะให้รวมเสียงเกินครึ่งหนึ่งของรัฐสภามันทำได้ยากนายวันชัยพูดปลายเหตุแต่ต้นเหตุคือเสียงของคุณนั่นแหละที่เอามาบวกด้านนายสมคิดกล่าวเสริมว่าสวเป็นอุปสรรคในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรายืนยันว่าจะเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อไปขณะนี้มีการพูดคุยว่าจะประกาศเป็นนโยบายตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.มาแก้ไขโดยมีหลายเรื่องที่ต้องแก้ไม่ใช่เรื่องการเมืองอย่างเดียวเช่นยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีและการปฏิรูปต่างๆที่มันไม่ได้ผลภาพลักษณ์สมาชิกวุฒิสภาเสื่อมทรุดลงไปอีกจากการประชุมร่วมกันของรัฐสภา สสและสวเพื่อลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญจำนวน 4 ฉบับผลปรากฏว่าร่างทั้ง 4 ฉบับถูกตีตกทั้งหมดแม้บางฉบับจะได้รับเสียงเห็นชอบเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภาแต่เนื่องจากไม่ผ่านเสียงเห็นชอบจากสวตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดคือร่างแก้ไขที่จะผ่านความเห็นชอบรับหลักการในวาระแรกต้องได้รับเสียงเห็นชอบจากรัฐสภามากกว่ากึ่งหนึ่งหรือประมาณ 364 คนที่สำคัญต้องได้รับเสียงเห็นชอบจากสวจำนวนไม่น้อยกว่า1 ใน 3 หรือ 84 คนขึ้นไปในการประชุมเมื่อวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมาร่างทั้ง 4 ฉบับไม่มีฉบับใดผ่านเกณฑ์เสียงเห็นชอบของสวแม้แต่ฉบับเดียวใน 4 ร่างแก้ไขได้รับการจับตามากที่สุดคือร่างแก้ไขฉบับเสนอโดยประชาชนกว่า 60,000 รายชื่อเสนอแก้ไขมาตรา 272 ยกเลิกอำนาจสวโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีหรือที่เรียกว่าปิดสวิตช์สวได้รับเสียงเห็นชอบจากสมาชิกไม่ถึงกึ่งหนึ่งในส่วนสวมีเพียง 23 เสียงที่เห็นชอบเป็นไปตามที่หลายฝ่ายคาดการณ์ถึงอย่างไรสวชุดนี้จะไม่ยอมให้พรรคฝ่ายค้านหรือภาคประชาชนมายึดอำนาจสำคัญของตนเองไปเพื่อพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งอำนาจที่อยู่เหนือกว่าแต่ที่น่าผิดหวังคือร่างแก้ไขเรื่องสิทธิชุมชนและสิ่งแวดล้อมร่างแก้ไขสิทธิในกระบวนการยุติธรรมและสิทธิทางสาธารณสุขซึ่งไม่เกี่ยวกับการเมืองแต่เป็นเรื่องสิทธิของประชาชนสวส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นชอบให้ผ่านตอกย้ำข้อครหาสวชุดนี้มาจากการแต่งตั้งของผู้มีอำนาจจึงไม่เห็นประชาชนอยู่ในสายตาเมื่อไม่สามารถปิดสวิตช์สวได้ภายใต้กรอบอายุ 5 ปีนับตั้งแต่พฤษภาคม 2562หมายความว่าหลังเลือกตั้งทั่วไปรอบหน้า สว.แต่งตั้งชุดนี้จะยังมีอำนาจร่วมกับสส.จากการเลือกตั้งลงมติเห็นชอบบุคคลที่จะขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ตามแผนอยู่ยาวฝ่ายอำนาจซึ่งวางไว้อย่างเป็นระบบจุดนี้เองนอกเหนือจากการบริหารประเทศของรัฐบาลประยุทธ์ 1 และ 2 ที่ล้มเหลวในทุกมิติตลอด 8 ปี คือคำตอบว่าทำไมพรรคฝ่ายประชาธิปไตยจึงจำเป็นต้องชนะแลนด์สไลด์ในการเลือกตั้งครั้งหน้า เพราะแลนด์สไลด์คือฉันทามติประชาชนที่ต้องการร่วมกันขจัดสิ่งกีดขวางประชาธิปไตย ปิดสวิตช์สว.โดยอัตโนมัติ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ